ครับ สวัสดีครับ พบกับชูลูกอีสานครับ มาดูใครขับสะบัดพ่อตา อ้าว พี่โอโอ้
อ้าวโอ้โหสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมลูกอีสานผมนะครับ
<laughs> มาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ พี่โอ๋มาแล้ว
ไอ้ชูเดินมาน้ำมันหมดเลย กูยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ
<laughs> มีไหมน้ำมัน
โอ้พอแล้วแค่ลูกเดียวกูสบายใจแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปย้ายรถให้ตะหนึ่งด้วยนี่
ไปอยู่เขาอะคำคูณเด้อยายเอ้ย
อ๋อพี่มาตอนไหนผมยังไม่เห็นเลย
อ๋อ
เอ้ย
มาเมื่อกี้เองครับผมมาเมื่อกี้เองครับ
เอ้ย
ผมมาเท่าแก่เมื่อกี้เองครับเท่าแก่ไปตลาด
โอ้นี่ครับ พี่โอก็ได้มาขับ
มาขับอะไรเขาจะมาเอารถพรุ่งนี้อยู่จะมาขับเขับอะไรอีก
คันเดิมครับ พรุ่งนี้มาโด
เขาไปส่งไปพรุ่งนี้เดี๋ยว
วะ เอ้าไหวเส
ไงเรา
เดี๋ยวก็ขับพุโซ่ต่อเลยครับ
เอ้ารถกูไปไหนวะ กูโซ่ไหน
เรื่องคนขับไม่โคครับ
กูขับไม่เป็นยกไอ้เป็นอย่างเดียว
เรื่องคนขับไม่โคครับ
ฮะ
เรื่องคนขับไม่โคครับ
เอ็งเจ้าอ่ะต้อง ฮะ ไอ้นี่นักเลงอีกแล้ว นักเลงอีกแล้ว ได้กี่เที่ยวต้อง นี่ครับพี่โอมาแล้วได้พี่น้อง
แอปเปิลก็ไปผมก็ไม่ชอบนั่นแหละ
เข้าสู่ทีมงานโทนหนึ่งอีกเหมือนเดิมนะครับ
สาวจะได้นอนบ่ ไม่ได้นอนอีกแล้ว
ไปล้าง
ไปล้างรถเหรอ
พรุ่งนี้เขามาเอา8 โมง
โน่ กลับคืนนี้นะ
ล้างไม่ยากหรอกผมล้างมาแล้ว ล้างไม่ยากหรอก
โอ้ พี่โอมาด่วนไปด่วนครับ
เฮ้ยไม่ได้ไปไหน
อ๋อไปพรุ่งนี้
ไปวันนี้เลยนี่ก็ไปแล้ว
<laughs> อะไรนี่
ยังไม่ได้หลอนด้วยกันเลยโอ้ย้
โอ ธงเป่าลมครับ
โอ้
ลมหมดพอดีครับ
เก็บสิทิ้งไปทำไมอ่ะ
ทำไมน้ำมันหมด เมื่อเช้าดูดใส่ขวดเดียวเองเนาะขวดน้ำหนึ่งอ่ะ
ไหน
คนเดียวไง
นี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้
สามรอบแล้วเนี่ยน้ำมันมันเหลือกะลอนหนึ่งเดียวไปเอาแบ่งเอามาเติมมา
เดี๋ยว ไหน
อยู่บนหลังรถมีกะลอนหนึ่งอ่ะหลังรถพี่ตินอ่ะ
บอก เอ็งไปเอาเลย
ผมไม่ต้องหรอกผมจะเอารถไปย้ายไมโครนะ
แล้วต้องเล็ก จะเลิกไปย้ายรถอีกแล้วเหรอ
เอาจะเป่าจะเป่าไง
ไปเลย
ไม่ไปเลยมันไกล อย่าไปเรียกมันขับไมโครเอ้า
สว่างแล้ว
อันชู อยู่ไหน อันชู
อย่าไปอยู่กับมันมากคุณเว้ย
เนาะ
มันหลอนทางรั่ว
แก๊สไหมครับ
มัน
แก๊สเกิดอะไรแก๊สเกิด ถ้าใครกุญแจไว้ตรงนี้แล้วก็หล่นหาย
อืม
เกมนี่นะบันไอ้นัดอีกแล้ว
พี่โอมาแป๊บเดียวครับ วิ่งได้5 เที่ยวกลับคืนแล้ว
เฮ้ย10
10บ่
ได้10 เที่ยว
โอ้ได้เยอะอยู่เลยล่ะ
เทใกล้ๆเนาะ
อืม
เขาโบกกันเลี้ยวอย่างเดียวนะ
นี่นะครับ เช็คเที่ยวเช็คอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง
เฮ้ยได้ 2 วันได้77 เที่ยวเยอะนะวิ่งดินนะ
บ่
เมื่อวานได้67
เนาะ ได้ตั้งเยอะ
เมื่อวานมีเที่ยวละ70-80 บาท
นี่นะครับ ก็จะไปย้ายรถได้เสียหนึ่ง
ชูเอ้ยชูบอกไปย้ายไม่ย้าย
โอ้พี่ผมเหนื่อยทั้งวันแล้วจะให้ผมไปอีกก็ไม่ใช่แล้ว
โอ้ยที่ วันไหนถ้าบอกว่าไปหากลับบ้านไปหาสาวเนี่ยจะเหนื่อยแค่ไหนก็กลับบ่
ไป